สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio กันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะเราจะมาแจกอั่งเปานะครับของต้นเดือนพฤษภาคมนั่นเองนะครับก็จะแจกอยู่ที่ 100 บาทนะครับ แล้วก็ทั้งหมด 30 ท่านนะเพราะว่าตอนเอ31เนาะเดือนนี้ก็คือ 31 วันนั่นเองนะครับส่วนจำนวนเงินแล้วก็การอวยพรก็ขอให้เฮงเฮงรวยๆนะครับ แล้วก็สร้างมูลค่าซองเนาะจากนั้นก็ขอจะกดยืนยันกันนะครับ โอเคทุกคนเนาะเมื่อกี้ก็กดยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะแล้วก็ผมก็จะคัดลอกลิงก์นี้นะครับผมนะไปไว้ในใต้คลิปวิดีโอแล้วกันเนาะลิงก์นี้หมดอายุวันที่ 4 เดือน 5 นะครับ ปี 64 นั่นเองนะ โอเค แล้วก็มาที่ช่อง ANC Studio นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นี้นะครับ ไปไว้ที่ใต้คลิปวิดีโออันนี้นะครับผมนะ อันนี้เนาะก็คือหาเงินออนไลน์อันนี้เลยนะครับผมนะคือเป็นแอปหาเงินใหม่เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีกันทุกคนนะครับ